แต่ก็ลงตรงไลน์
อ่ะตอนนี้เราอยู่ที่คาราพิกสตูดิโอกับคุณเล้งนะฮะวันนี้เราทีมตื่นมาคุยมาเรียนปีนผ้ากันแล้วคุณอ้น กำลังจะปีนยางด่วน
เขาเรียกว่าอะไรนะครูดอก อะไรเขาเรียกว่า
Double switch ครับหรือว่า star drop ครับ
แต่ว่า
อ้นถามนิดนึงรู้สึกยังไงบ้างครับตอนนี้
คือกลัวความสูงอยู่แล้วแต่ว่าต้องทำเพราะว่าไลฟ์
ใช่ ไม่ใช่ว่าอะไรเลยเพราะร้าย
ห่วงโซเชียล
แต่ยังไม่ได้แชร์เลยอ้น
คือเรา
ไม่ครับเดี๋ยวขอแชร์นิดนึงฮะ
ได้ครับ
เดี๋ยวกลัวคนไม่ดู อ้นเอา50,000นะ
เอาห้าแล้วเอาแสนเลย
เอาแสนเลยนะ
ภายใน เสาร์นี้
ดูเดี๋ยวแชร์ก่อน
กลัวไหมอ่ะ
กลัว
แต่ครูบอกว่าวอดอ control ให้มันลงช้า control เหรอ
นี้ เข้ามาใกล้คุณ
control
จะเล่าให้ฟังเมื่อกี้เนี่ยวูดี้ขึ้นไปแล้ว แล้วเทคนิคในการปล่อยตัวลงมาคือมือต้องจับไว้แล้วก็ยืด
ยืดอย่างเดียวเลย
แล้วก็เอาขาเข้าวินาทีที่คุณตวัดขามาแล้วปล่อยมันก็จะลงมาเอง แต่ตอนปล่อยมันจะมีความรู้สึกว่าเชี่ยกูจะไปแล้วเปล่าวะแต่ยืดแล้วมั่นใจว่ายังไงไม่ตาย
แล้วหลับตาปะ
ไม่หลับห้ามหลับตา ห้ามหลับตา รู้สึกไงบ้างครับตอนนี้
ไม่ชอบความสูงเลยนึกออกปะเวลาไปถ่ายรายการแล้วเขาให้ทำอะไรอย่างเงี้ยแบบโหนโดดหอเลยไม่เคยทำเลยอะ
แล้วนะครับ
แต่ไลฟ์นะต้องทำ
ทั้งหมด
ตังก็ไม่ได้ตรงไลฟ์แต่ว่า ได้ยอดไลค์แชร์แชร์แชร์
โอเค
พี่อ้นหมุนตัวให้ครับหมุนมาข้าง
หน้าทองยืดหน่อย
แจ็คพอทำครั้งแรกแล้วมันสนุกอ่ะครั้งต่อมาแจ็คลองนะ เนี่ย มันไม่ได้ยากนะ แต่เสียว
ขออีกขั้น
อย่ากลัวนี่ไง
แผงไม่หมดผู้น้องน้อง
โอ้ขอโทษครับ
อยากเอาเมื่อกี้ไม่ได้กลัว คุณที่พกความสูงไง
มือจับนี่ครับหยิบพิงนะครับ
แต่ว่าไม่ต้องคิดอะไร
เอานี่ไงที่พอดอถือเมื่อกี้พอดอว่าจะไว้เองยืดไว้อย่างเงี้ยหรอ
ใช่ยืดตลอดยืดตลอดใช่ครับสองมือ
ค่อยๆค่อยๆลงครับ
เดินจับนี้เลยเหรอ
อะไรค่อยๆลง
ค่อยๆลงเพราะว่าผมใช้มือซ้ายลงครับ
กูคิดว่าขามันจะไปไหนก็ได้
โอเค
แล้วเดี๋ยวผมจะเอาขานี้ออกนะ นั่นแหละ
เนี่ยเขาครูจับ
คุณต้องยืดอันนี้ไว้ยืดนี้ไว้ยืดนี้ไว้
แล้วนี่จับไว้สองข้างเหรอ
ใช่ถูกต้องเน้นยืดนี้แต่ยืดนั้นไว้
แล้วเวลาปล่อย
แล้วยิ้มปล่อยเอาขานี้อันล็อกแล้วก็ไปเองเลย
ทำจริง
จริง
มันอันตรายมากนะครู
ไม่แค่นี้เนี่ยเราไลฟ์อยู่
แล้วคอเราอยู่ยังไงอะครู
โอเค
โอเคค่อยๆดึงครับค่อยๆขึ้นครับ
ไอ้
กดขาลง
เราขึ้นลงไงล่ะวอดอ
อย่าเพิ่งออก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 
หายใจตรงไหนไม่เอาอ่ะไม่เอาอ่ะ
ได้ ได้ได้ยืดไว้ยืดไว้ ยืดไว้ยืดไว้อ้อยเหยียบไว้อ้อยเหยียบไว้ อ้อย อ้อยเหยียบไว้อ้อยเหยียบไว้ เราออกอ้อย you can do it You can do it
กูยังไง
ได้อยู่เอาขาไม่ออก
แล้วมันหลงลงไปเองเหรอ
ใช่
มันไม่ได้
พี่อ้อยหลับตาพี่อ้อยหลับตาอย่าหลับตาอ้อยอย่าหลับตา
ไม่ได้นะ
ได้ได้เอาขาออกแล้วมันจะลงเลยอ้นสบายอย่าหลับตา
ไอ้เหี้ย ไม่เอาจะไม่เอาจะไม่ทำแกว่า
เอายังไง
เปิดขาครับ
วอดอ
เอายังไง
มันอยู่อย่างนี้ยังไงอะ
ไม่ใช่เอาขาไม่ลง
แล้ววันนี้มันต้องมาทำอ่ะ
โอ้ย
แม่งเลย
เดี๋ยวเรารอให้วิวยอดวิวถึง20,000ก่อนแป๊บนึงนะฮะตอนนี้ยอดวิวเท่าไหร่นะครับ2,500เรารออีก5 นาที
เล็กปล่อยเลยเหรอ
เปิด
เรารออีก5นาที
ปล่อยเลยเหรอ
ขาข้างนี้ออก
แล้วลงเลย
เปิดข้างนี้ครับ
คุณทำอย่างนี้ออกเหรอ
ข้างนี้เราทำ
มันอันตรายนะครู
รีแลกขารีแลกขา
แล้วมันปล่อยลงไปเลยเหรอ
ครับผม
ครูมันอันตรายมาก
ยกแขนไว้
ไม่กล้าเนี่ย
No
Acting ละ acting ละ
ไม่ปล่อยกลัว
อย่ารอ โอ้ยหม่อมน้อยก็ดูออกว่ามึง acting อยู่
ไม่ได้จริงอะกลัวจริงๆกูกลัว
เอาขาขวาออกแล้วลงมาเลย
มาเปิดขา
แบบพี่ว่าเรากลัวจริง
พี่อ้นเอาลงเหรอ
สมาธิ
เอา
อ้นเอาลงเหรอ
อารมณ์
เอาลงใช่ไหมเอาลงเอาลง
กลัว อารมณ์
เอา
อะไรได้อย่างนี้ก็ปวดเตียงหักไม่เอาแล้วขาสั่นหมด
โอ้ยนี่เอาแค่นี้แค่นี้ได้ไหมแค่นี้ได้ไหมพอพอพอ
ไม่ ได้ครับเพราะว่า
ไม่ได้
อ๋อ
เอาของ
อ่ะ
หลอกดี
พอสมมติซ้อมออก
นี่คือตัวอย่างของคนที่ทำไม่ได้ของเรา
ลงขาลง
นี่แล้วมันก็จะลงเอง
ไม่ได้กลัวจริงๆไม่มันคือมองพื้นอยู่ไง ก็ถึงบอกว่าทำได้ยังไงเรามองพื้น
แต่มันเสียวแต่มันเสียวมันเสียว
พี่อ้นเราไม่มองพื้นเรายืดแขนข้างบนเรามองข้างบน
หน่อยหมอนน้อยอะไรก็ไม่ได้ไหวแล้วไปซุมบ้าเหอะ
เสียดาย
เหรอ
ไม่อย่าคิดไปก่อนคิดไปก่อน
ไม่ได้กลัวได้ยังไงอ่ะ จะขึ้นแล้วอ่ะฮะ
แล้วทำให้ครั้ง แล้วทำให้ครั้งแล้วคุณทำตาม
ไม่ทำตามทำเลยอีกครั้งนึงอะทำเลย
ถ้าโอนไม่ทำเราไม่ทำ
ไม่กลัว
มันสนุกอ่ะ
จริงๆมันกลัวแกแปลว่ากลัวก็ได้เปล่าแค่ขึ้นไปได้ก็กำไรแล้ว
ไม่ได้
ได้นะ แจ็คกลัวความสูงป่ะ
กลัว
อ๋องั้นจบถ้ากลัวก็คือกลัวไง ดูดอดูดอ ปล่อยเร็วเดี๋ยวแชร์ให้เอาอีนี่พวกนี้ปล่อยเร็วเดี๋ยวแชร์ให้ ฉันเห็นว่าฉันหิวยอดแชร์อีก
ไว้
นี่เหรอ
ได้ไว้ดีครับ
แล้วตอนออกนะ
โอ้ยวอดอเก่งอ่ะ
ครับนะครับ ก็ยืดขาออกเลยครับอีกสองครับ
เก่งอ่ะพอได้แล้วก็คือได้ไม่กลัวเลยเห็นปะ
โอ้ย เอาเลยแล้ว
ไม่เอา
เอาดิมันสนุกมากนะ แจ็ค
ตัวใหญ่ได้ไม่ได้
มันค้างใช่ป่ะ
ลองดูครับ
อ๋อ
ได้
ไม่เอา ให้มีทำให้มี ทำ
ต้องเข้าเองครับมีถ้าเกิดมีต้องเข้าเอง
หรือของแจ็คนี่แค่สองตลบเลยนะไม่ต้องเยอะเลยนะ
เมื่อกี้ตอนที่พี่อ้นขึ้นไป
คือมันไม่ต้องผมว่ามันคือความ
4,000เลยนะ
เฮ้ย
สูงที่เขากลัว
คนมาดู4,000เลยนะ ตอนที่พี่อ้นขึ้นไปถ้าพี่อ้นปล่อยมา10,000เลย
เวอร์นี่เห็นฉันนี่ แกเห็นฉันหิวยอดแชร์ยอดเมนใช่ไหม
ใช่พี่
เร็ว
ท่าที่แก
แจ็คเอาเร็ว แจ็คมา จะได้ภาพที่พี่แชร์ได้ดีมากเร็ว มาเร็วเร็วเร็ว
มันไม่อันตรายใช่ไหม
ไม่อันตรายแต่ว่าพี่กลัวไง
ไม่อันตรายจ้ะ เหี้ย
เฮ้ยแจ็ค
Yeah, I want
ไม่เอาไม่ เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแค่ยืดเลย แล้วมันปล่อยให้มันลงเลย มันจะไม่พลิกมันจะไม่อะไรเลย
ครูไม่กลัวครูเก่งอ่ะ สงสารนะ
โอเคลอง
เดี๋ยวคุณลอง
ครูจริงๆนะเฟ้ยพี่ออลองวะลองไหมเห็นไหม คนมันกลัวละกลัว แต่วอดอใจเขาได้ไง
กลัวเหมือนกันกลัวเหมือนกัน
อุ้ยสูงไป
โอ้ยครู
ทำไมผมสูงกว่าพี่วู๊ดดี้เหรอครับ พยายามจะเปลี่ยนให้เป็นอีกท่าหนึ่งจะได้ง่ายขึ้น
อ๋อ
This is easier. This one. When you're part through the tissue. โอเค
อยากเข้าใจ
ทำอันเดียวกันดีกว่าครับ เพื่ออะไร หาท่าให้ปลอดภัยครับครับ
เอานะ
แจ็คจับนี้
ไม่มีอะไรเลย
แจ็คยืดหลังไว้นะครับ
คือตอนนี้แจ็คก็ต้อง stretch ไปก่อน
ครับก่อน เราหยุดครับ ขานะครับ
ฉันแก่กว่าอ้นตั้งหลายปีฉันยังทำได้เลยคุณ มันไม่ได้เกี่ยวกับอายุที่มากกว่าน้อยกว่า
พี่อ้นพาดหัว
ก็มันไม่กล้าไง
พาดหัวเตียงนะพี่อ้นบอก
แจ็คน่าเครียดมากเลยค่ะ แจ็คพบจิตแพทย์ก่อนเปล่า
เราเลือกแล้ว เราทำให้มันดี
นั่งลงแจ็คแจ็คนั่งลงนะครับ
จะบอกใครเลือก
ตามไหน
บอกใครเลือก
แจ็คละ
ใช่ทำอย่างนั้นสิกูเครียดเลยอ่ะอ๋อเอาไง
เออ
ได้
ทำไมอย่าหน้าเสียสินางโอเค
แจ็คเอาขาเข้า เดี๋ยว
มันเสียจริงๆนะ
อ่ะฮะ
ไม่มันทำได้ใช่ปะ
ยืดแขนไว้ เออ
พี่ก็ต้องยืดพอสมควรนะไม่ใช่แบบว่าคุณอ้วนแล้วก็ทำได้นะ
ครูเล้งหน้าเป๊ะมาก
ดึง
พี่เส้นเลือด
อะไรอ่ะไม่ใช่
ไม่ใช่เอาขึ้นนะครับ
โอ้เหมือนขึ้นแล้วก็ลงแต่โอเคเปล่า
แจ็คโอเคหรือเปล่า
ว้าย
ไม่ได้ไม่ได้
ครับพี่โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บของน้อยอ่ะ
มันน่ากลัว วอดอ พี่อย่างนี้ทำไมเข้าใจอ่ะทำไมของอ้อนนี่ลงลงหรือได้บอกหม่อมน้องหม่อมน้อยอ่ะ
อ้นน่าจะได้ไง
มันน่ากลัวจริง
เหมือนเอาหมูขึ้นเขียงก็จะแบบไปลวกในน้ำร้อนเลยอ่ะเมื่อกี้เนี่ย
ๆให้มีโชว์ดีกว่าอยากดูโชว์มีอ่ะ
อ่ะธัญญาปีน
ไปโชว์พี่ย่าคุณเล้งแต่ว่าขอพิธีกรหญิงเซ็กด้วยนะครับ
โอเค
อ่ะมา
ปืนถือไลฟ์ได้ไหม
อ้นเอาให้มือถือ
ปืนถือไลฟ์ไงเดี๋ยว ฮึบ
วอดอครั้งที่สองมันไม่เท่าครั้งแรก
ติดเลยก็ได้ติดเลยก็ได้พอโชว์เสร็จ ติดไปเลยติดไปเลยติดไปเลย
คนเบนบอกว่าเหมือนโดนเชือดเลย
อ๋อถ้างั้นไม่ต้องมีท่าประจำเลยแล้วเพราะเมื่อกี้แต่ละคนได้ลองไปแล้วแต่ ก็คือเดี๋ยวฝาก พอพี่ย่าโชว์เสร็จให้ฝากก็พัด เสร็จปุ๊บก็แบบว่าขอบคุณแล้วไฮไลท์ เดี๋ยวพอพี่ย่าโชว์เสร็จแล้วอะค่ะ cut นะคะ ขอบคุณครูเล้งแล้วก็ไฮไลท์ ฝากสตูดิโอครูเล้งหน่อย
ไม่ได้ใส่ไมค์นะ
พี่ย่าไม่ติดเหรอคะ
ตอนโชว์พี่ย่ายังไม่ติดย่าโชว์ก่อน
เดี๋ยวเรา งั้นของครูเล้งก็เอาเลทออกได้ตอนนี้ พี่จอยของครูเล้งอะตอนนี้เอาเลทออกได้นะเพราะว่าเขาโชว์
เลือดตกเอ้ยเลือด ตกไหมผมว่า ผมไม่เอาแล้วโหพี่เก่งมากเลยนะพี่วู๊ดดี้ก็สองรอบ
ขำหน้าแจ็คอะ
พอปีนขึ้นไปสูงหัวใจมันเต้นแรง หัวใจมันเพิ่มแรงพอหัวใจเพิ่มแรงเราควบคุมมันไม่ได้เราเลยกลัวเราคิดมันจะไป
อะไรอ่ะ ขี้จะแตก
ได้
เดี๋ยวเจอกันที่ซุมบ้า กูไปเต้นกัน
ไปครับไปครับ ขึ้นครับ